สวัสดีครับทนายเจนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ศาลแรงงานภาค 4 นะครับ วันนี้มานัดเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ ที่ฟ้องคดี เรียกค่าชดเชยจากนายจ้างไปนะครับจำนวน 16 คดีนะครับ ผลการเจรจาไกล่เกลี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าทางนายจ้างเนี่ยนะครับ ทางจำเลยก็แต่งตั้งทนายนะครับ มายื่นคำให้การต่อสู้คดีนะครับ ซึ่งคดีนี้สืบเนื่องมาจากว่านะฮะ นายจ้างเนี่ยนะครับอ้างว่าเป็นบริษัท จัดหางานนะครับ ส่งคนไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีการเรียกตัวกลับมานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่จ่ายค่าชดเชยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยทางนายจ้างก็สู้คดีมานะครับว่าทางตัวเองเนี่ยเป็นแค่บริษัทจัดหางานนะ บริษัทที่เป็นนายจ้างจริงๆเนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ต่างประเทศนะครับ หลังจากนี้เนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการก็คือนัดสืบพยานอีกทีหนึ่งนะครับในวัน ปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวผลจะเป็นอย่างไรผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ในกรณีนี้ถ้านายจ้างเนี่ยนะครับ ต่อสู้คดีชนะเนี่ยนะครับก็คือลูกจ้างเนี่ยก็จะไม่ได้ค่าชดเชย แต่ถ้าปรากฏว่าลูกจ้างชนะคดีนะครับก็จะได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายนะครับ ซึ่งผมก็เคยลงในส่วนของรายละเอียดค่าชดเชย ในคดีแรงงานให้ทุกท่านได้เปรียบเทียบกันตามตารางแล้วนะครับ ว่ามีส่วนที่จะได้รับค่าชดเชยอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าฟังว่าเป็นนายจ้างจริงนะครับ แล้วก็จ่ายเงินเดือนให้กับทางลูกจ้างนะครับ แล้วก็พอหมดสัญญาหรือว่า เลิกสัญญาจ้างเนี่ยนะครับ ไม่จ่ายค่าชดเชยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องให้ศาลสั่งเข้าสู่กระบวนการแล้วให้ศาลสั่งพิพากษา อาจจะเข้าสู่กระบวนการของการอุทธรณ์ต่อศาลสูงต่อไป หรือไปบังคับคดีต่อก็ เป็นเรื่องที่จะมาต่อสู้กันค่อยว่ากันในอนาคตนะครับ ถ้าใครที่มีปัญหาในคดีแรงงานนะครับ สามารถ ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคุ้มครองแรงงานนะครับ หรือจะฟ้องคดีโดยตรงต่อศาลแรงงานก็ได้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ